เป็นคนเดียวที่ไม่รู้แตงโมเสียชีวิตน้องอีสเตอร์รักมิโมมากนะ สำหรับน้องอีสเตอร์หรือว่าบุตรบุญธรรมของแตงโมนิดาช่วงที่สาวโมยังมีชีวิตอยู่ค่ะ เธอนั้นก็มักจะออกมาให้สัมภาษณ์เสมอว่าน้องอีสเตอร์เข้ามาทำให้ครอบครัวสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อีกทั้งช่วงที่คุณพ่อจากไปใหม่ๆเธอยังทำใจไม่ได้ ไม่รู้หลังจากนี้จะหาทุนไปเพื่อใครแล้ว เธอก็ต้องกลับมาคิดใหม่อีกครั้ง ตั้งใจว่านับแต่นี้ต่อไปจะทำให้น้องอีสเตอร์นั้นได้รับสิ่งดีๆ หลังจากคุณแม่แตงโมไม่มีชีวิตอยู่แล้ว หลายคนจึงสงสัยว่าแบบนี้แม่แท้ๆอย่างคุณกระติกอิสรินได้มีการพูดคุยหรืออธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้น้องฟังหรือยัง ซึ่งเธอก็เล่าว่ายังไม่ได้บอกรายละเอียดใดๆ ซึ่งไม่ง่ายเลย เนื่องจากโมก็เป็นคุณแม่ของน้องเหมือนกัน ยอมรับว่ายังคิดคำพูดไม่ออก อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้ทำเอาคนโซเชียลให้ความสนใจกันสุดๆเลย เพราะมีเพจชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความเนื้อหาประมาณว่า น้องเห็นมามิโมมานั่งอยู่ตรงหน้าห้องน้ำทุกวันเลย เธอไม่รักเราแล้วหรือถึงไม่ยอมให้อาศัยที่บ้านหลังนี้อีก หลังจากมีข่าวออกไปทำเอาหลายคนอยากรู้สุดๆว่าทั้งหมดคือความจริงหรือไม่ อย่างก่อนหน้านี้ค่ะคุณเบิร์ตเองแฟนหนุ่มของแตงโมรวมถึงกติกผู้จัดการคนสนิทก็ได้ขนของย้ายออกจากบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่คุณแม่พนิดาตั้งใจไว้ว่าเธอจะย้ายมาอาศัยอยู่ที่บ้านของสาวโมแทนนั่นเอง โดยแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมได้ออกมาพูดในรายการดัง อยากฝากถึงน้องอีสเตอร์ว่ามีรักหนูมากกว่าสิ่งใดๆ อยากให้เรื่องเคลียร์โดยเร็ว สาวโมเคยเล่าไว้ว่าถ้าวันหนึ่งไม่อยู่จะไปหาให้ครบทุกคน ซึ่งล่าสุดพี่เอกศุภชัยที่เคยกับตัวเองก็มีการพูดคุยด้วยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงไม่มีวันจางหายเลย นั่นก็คือความรักระหว่างสาวแตงโม แล้วก็น้องอีสเตอร์ค่ะ